ให้พี่ ปรบมือให้พี่ที่กำลังออกมาหน่อยครับเสียงปรบมือด้วยมาเลยครับเชิญมาข้างหน้าเลยเชิญออกมาเลยข้างหน้า อันนี้เป็นสิ่งที่ น่าทำเป็นตัวอย่างมากนะครับกล้าออกมาพูด เนี่ย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิรินภัสต่อจันอาจ ชื่อเล่นชื่อบีมค่ะ ชั้นปีการศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้หนูจะมาพูดเรื่อง หวยออกค่ะ ไม่ต้องเอาเรื่องหวยก็ได้ หวยออก หวยออก49ค่ะ โอ้โห80ค่ะ วันหน้าไม่รู้จะออกถูกไหม ชื่อเล่นชื่อบีมค่ะ ยังไม่หมด วันนี้หนูเมื่อวานนี้หนูไปยื่นผมมาค่ะ ใครว่าเราสวยมาทางนี้ยกมือ ใครว่าเราสวยยกมือ หมดแล้วค่ะ
ปรบมือให้เจ้าแม่บีมหน่อยครับ เชิญกลับที่ได้ โอเคขอบคุณมากน้องบีมจากการศึกษาพิเศษชั้นปีที่ 6 นะครับ วันนี้เป็นเจ้าแม่ที่เรียกเจ้าแม่เพราะว่ามาบอกหวยถามว่างวดนี้หรืองวดหน้าเขาบอกงวดหน้านะครับ49กับอะไรนะคุณครูจำหวยไม่ค่อยได้80ก็